สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามาทำซุปมิโซะเนาะ อันนี้คือกล่องมิโซะของญี่ปุ่น ในห้างมีขายเจ้าเนี่ย แล้วป้าดาวก็ตักออกมานี่กะในถ้วยนี่เนาะ ก็เดี๋ยวจะไปแต้วน้ำร้อน แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง มีสาหร่าย มีต้นหอม มีเต้าหู้แห้ง มีแครอท แครอทใส่ก็ได้บ่ใส่แต่ไรแล้วก็แล้วแต่ชอบ แล้วก็มีไข่เนาะ ไปเจ้าไปทำกันเจ้า น้ำเดือดแล้วเจ้า ขอเอามิโซะเข้าใส่เนาะ ละลายน้ำร้อนเรียบร้อยละ ต้มซุปมิโซะ มิโซะก็ได้ห้อง หรือมิโซะก็ได้แล้วแล้วแต่ ถนัดไผถนัดมันนี่นะภาษานั่นนะ ต้มซุปนี่บอกควรให้น้ำมันแห้ง เพราะว่าปกจะกินน้ำมันเนาะ ชิมน้ำมันดูได้เจ้า เพราะว่ากับเดี๋ยวเขาจะต้องปรุงอีก ก็บะปรุงอย่างเยอะเนาะ ขอใส่ซีอิ๊วขาวไปนิดหนึ่งพอละ แต่ซีอิ๊วญี่ปุ่นเนี่ย โชยุญี่ปุ่นเนาะ บ่ควรลืมเจ้าใส่ไป อันนี้เปิ่นฮ้องว่าต้มซุปมิโซะ มิโซะก็ได้มิโซะก็ได้แล้วแต่ เห็ดเข็มทอง เห็ดเข็มทองนี่ไผจะตัดครึ่งหรือว่าตัดก็ได้แต่ป้าดาวบัดตัดเนาะ เพราะว่าป้าดาวขอมันกินกับตะเกียบ ใจตะเกียบขีกกินเอ๊ะกะ ขออนุญาตใจมือเนาะ เพราะวันทำกินเองเป็นอย่างอะ ป้าดาวล้างมือวันเป็นร้อยรอบ จับอย่างน้อยก็ล้างเจ้า มันเคยตัวเนาะ ทำกันดูเนาะ เป็นพวกผักแล้วแต่ชอบ จะใส่ผักป่วยเล้งก็ได้เจ้า ผักโปเลนโซเนาะ ผักนี่ถ้าจะใส่ผักโปเลนโซโดยก็ได้ อันนั้นน้อย อันนี้น้อย เห็ดก็แล้วแต่ชอบ จะใส่เห็ดเข็มทองก็ได้ เห็ดหอมสดก็ได้ สาหร่าย ถ้าเขาบ่มีสาหร่ายสด เขาก็ไปซื้อสาหร่ายแห้งมา แต่ก่อนจะกินก็ควรเอาไปแช่น้ำ แล้วก็ล้างสักสองสามรอบ สาหร่ายแห้งนั่นนะ เปิ้นต้องเขียนติดตั้งหลังเจ้า เปิ้นเอาไปแช่น้ำ มันจะบ่เทใส่หม้อตึงในหม้อแกงตึงแห้งๆแบบนั้น ใครชอบกินซุปมาทางนี้นะเจ้า ซุปผักเนาะ กล่องมิโซะเนี่ยไปหาซื้อได้เจ้า ของญี่ปุ่นมันจะมีขายในห้างค่ะเนาะบ้านเฮาเนาะ ป้าดาวก็บ่ฮู้เนาะ ห้างที่เปิ้นขายของญี่ปุ่นนะเจ้า กับข้าวญี่ปุ่นน่ะอาจจะมี หาบ่เจอก็ต้องถามพนักงานละ พนักงานจะฮู้ดีเนาะ ปี้สาวเขาอยู่กรุงเทพเปิ้นก็มีกินตลอดนี่ เปิ้นซื้อในห้างเนาะ ห้างไดมารู ห้างแมคโครเรานี่เนาะ เปิ้นจะเอาของนอกไปขายเนาะ ถ้าไผชอบ ชอบหมูก็สับหมูก็ใส่น้อยหนึ่งก็ได้ แต่ป้าดาวใส่นะ ใส่แต่ไข่สองใบน้อยๆ ไข่เบอร์เอส ความจริงต้องใส่ประมาณสักสามแกนสี่แกนมั้งน่ะ ใส่สองก็พอละ นี่ป้าดาวจะต้มมือหั่นเลยนะว่าต้มจะได้ ใส่อะอย่างก้อนอะอย่างหลังอีกอะอย่างที่นานซุปก็เขาใส่ก่อนเนาะ เครื่องปรุงบัดนี้ใส่เยอะเจ้าแล้วแต่เนาะ เพราะว่ากะซุปมิโซะเนี่ยมันก็อร่อยละ อันเป็นแบบว่าต้มซุปมิโซะเนาะ อันนี้มันจะต้มจืดนะเจ้า ต้มซุปมิโซะของญี่ปุ่น ขอใส่เกลือนิดนึงเจ้า ทำกับข้าวมันได้ใส่เกลือเนี่ยมันถึงอร่อย แครอทก็หั่นฝอยๆเจ้าหั่นบางๆ แต่ถ้าบ้านไผ่มีตะเกียบ ถ้ากินข้าวกับตะเกียบก็ พวกผักนี่ก็หั่นเส้นยาวได้เหมือนกับเห็ดเข็มทองเนาะ คนญี่ปุ่นเปิ่นยกถ้วยไผ่ถ้วยมันเนาะ <coughs> ถ้วยซุปนั่นนะ ยกจูปากเจ้า กีบใส่ปาก กีบใส่ปาก ซดหน้ามันขำถ้วยนั่นแหละ คนญี่ปุ่นนี่นะ แต่บาดาวบ้านบาดาวมีจ้อนเนาะ คราวนี้ก็เอาเต้าหู้แห้งใส่ เต้าหู้แผ่นเจ้าเต้าหู้แห้งซื้อมามันเป็นแผ่นก็เอามาตัดเนาะ ต้มซุปนี่บ่ควรให้น้ำแห้งนะเจ้า ปรุงให้มันจับ แต่บ่ควรให้มันเค็มนะ ซุปนี่เวลามันคายพริก เออ คายพริกว่าคายน้ำมันแล้ว มันจะเค็ม บ่ควรให้มันเค็มเจ้า ถ้ามันเค็มแล้วก็ กับเดี๋ยวถ้ามันเย็นไปมันจะเค็ม เอาไข่ใส่เลย ใส่อันบนเต้าหู้เนี่ยเจ้า อากาศเย็นๆต้มไว้ในหม้อ เวลาหิวๆขึ้นมาตักไปกินเจ้า มาใส่ข้าวก็ได้ กลับลงไปให้ไข่มันดัง <laughs> ให้ไข่มันสุก อร่อยเจ้าซื้อไปทำกันดูเนาะ อากาศเย็นๆ ซุปมิโซะมิโซะค่ะ <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า ซุปมิโซะเนาะ ทำกันดูเนาะง่ายๆ มิโซะบ้านเราอาจจะมีขายตามห้างเนาะ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเนาะ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ